โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ใบไม้อาวี Channel หรือกลุ่มใบไม้อาวีในเกม อาร์ แก ดอท io ผู้สร้างเดียวกับเอ่อ cursor dot io นะฮะหลังจากที่อันนี้ก็เคย cast ไปแค่สองครั้งในมือถือเนาะ ในคอมมาบ้าง ที่ผมว่าทำไมผมไม่ได้ cast บนมือถือเลยเหรอ ก็เพราะว่า เออเรียกว่า มือถือเอาไปซ่อมนะฮะ ตอนนี้ กล้องพัน เออกล้องพังเฮ้ยทำไมพูดพูดเป็นไร กล้องพังแล้วก็มีอีกหลายเรื่อง โอเค เรามาเล่นกันเลย ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ นี่เลย อย่างนี้อันนี้ โอ้ย กดภาษาไม่ค่อยจะเปลี่ยน นี่เลย กดเพไปเลย ว้าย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 คนไทยอย่าเพิ่งกินด้วยกันนะ คนไทยอย่า คนไทย เริ่มมาก็ อืม อะไรเนี่ย คนไทยเอ๋ย คนไทยอะไร มาดูเหมือนสนามมันเล็กเล็ก เพิ่งกินได้สิบสามตัวเองครับตอนนี้ คนไทยไล่มาแล้ว ฝรั่งไล่มาแล้ว ไม่ครับ ไม่จริงครับ ผมไม่ให้กินง่ายๆหรอกครับ ไม่ครับ คนไทยอ่ะ อย่ายอมแพ้ โอเค เอ้ย ได้กำลังใจแล้วครับ คนไทยได้อันดับที่สิบตอนนี้มีคนหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้เก้าอยู่เลย โอเค ผมบอกเลยว่าผมเล่นกากมาก โอ้ย คนไทยอย่ายอมแพ้ โอเค เอ้ย ได้ได้ โอ้ย โอ้ แบ่งปันครับผม เขาแบ่งปันอย่ายอมแพ้ โอ้ ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่เนาะ เอาวีวาย วายเอาวีแวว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 เฮ้ยเฮ้ย คนไทยอย่ายอมแพ้ เขาคงไม่กินผมเนาะ เฮ้ย หรือว่าเขาจะกิน เออ เขาต้องแก้แค้นผมแน่เลย แก้แค้นให้ผมหน่อย ไม่เป็นไร ผมแบบว่าผมกาก คุณ ไม่เอาดีกว่า อาวีอันนี้ นี่ เออ โอ้ อะไรมากปะเนี่ยเออ กิน กันนะ โอเคมาคนไทยอยากกินกันนะ นกยาไปกินอาก้า ตอนนี้นะคะเกม อาก้า ดอท io คนที่เล่นเยอะที่สุดประเทศญี่ปุ่นเอ้ยประเทศเกาหลีนะฮะแล้วเขาก็เล่นเก่งกันมากด้วยนะฮะครอบครองกันไปหมดแล้ว นะครับผม นี่คนไทยคนไทย คนไทย นี่ คนไทยอยู่อันดับที่เก้านะครับคนเดิมตอนนั้น โอเค ผมแอบได้อะผมแอบได้อะ ผมแอบได้ผมแอบได้ผมแอบได้ ผมแอบได้แต่มันก็ไม่รอด โอ้ย Facebook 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 อย่าเพิ่งมา ไอ้ ผมแอบได้อ่ะอ่ามาดิมาดิ เอ๊ะแต่มันก็มีพลังดูดอะเนาะ มันดูดเข้าหาตัวมันดูดเข้าหาตัว โอ้ยจ้องมาที่ผมมันจ้องมาที่ผมหมดเลยอ่ะ ผมไม่คิดเลยอ่ะเออ ผมต้องกินตัวนั้นได้ แต่ผมต้องใช้เอาตัวรอดไปด้วยล่ะ เพราะคนอื่นเขาใหญ่กันหมดแล้วครับผมอะไรใหญ่ อะไรใหญ่ เฮ้ยอีกหน่อยก็แอบไม่ได้แล้ว ไทย ไทยทีมอ่าติดตามเขาไปครับ ทีมกันเนอะ โอ้ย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 แบ่งปันแบ่งปันเขาแบ่งปันเห็นไหมเออตอนนี้คนไทยเขามีน้ำใจกันเนี่ยฮะ นะฮะคนตอนนี้คนไทยเขามีน้ำใจกันนะฮะไทยทีมเนี่ย โอ้ หัวฟู แบ่งไงอะแบ่งปันยังไงอะเคย ขนาดกินยังไม่รู้เลยว่าทำไง ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ใหญ่ ใครน่ะใครน่ะใครน่ะ เอ๊ะเมื่อกี้เราก็กินไปเลยก็ดีนะ เออเจอกันตั้งเยอะแต่ผมก็เสียวก็เอาตัวรอดไปก่อนแล้วกันเนาะ ใหญ่มากก็ ก็เอาตัวรอดไปก่อนก็จะดีนะฮะผม ดิวโดเอ้ยไม่ใช่ผิดเรื่อง ไทยแลนด์ไทยแลนด์จริงหรือเปล่าไทยจริงเปล่า ไทยกินเปล่า ถูกปากน้อง จ้า ไม่ Facebook Facebook มาอีกแล้วเหรอ Facebook มาอีกแล้วเหรอ Facebook เราไม่กินอะไรทั้งนั้นก่อนอะตอนเนี้ยเราไม่กิน โอ้ยเจออะไรอีกเนี่ย กินเลยอันเนี้ยกิน เว้ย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 หายไม่หายอ่ะ ไม่หายแน่นอน ผมไม่หายแน่นอน ไอ้พวกสองตัวสองตัวนั่นน่ะก็ มันก็ไม่ค่อยเนาะอ่าคนไทยเป็นอันดับที่แปดแล้วครับผม นี่แบ่งปันแบ่งปันรอยยิ้ม อืม มิ มัน กินมัน โอ้ย โอ้ยทำไมมันวิ่งไล่ไม่ทันกันเลยเหรอ โอ้ยโว้ยตัวใหญ่โว้ย ตัวใหญ่มา ตอนนี้กำลังมันครับผม มันมากด้วย <laughs> เป็นไรนะ เอ็นอย่าแตกนะลูก อืมคนไทยอยากกินแต่เรากินมัน แต่ถ้าเป็นคนไทยแล้วพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยจะน่าเชื่อถือกว่า พิมพ์ว่าไทยแลนด์เนี่ยฝรั่งก็พิมพ์ได้ครับผม นี่ครับคนไทยเป็นอันดับที่หกแล้วฮะโว้ยโว้ยโว้ยไทยแลนด์เอ้ยอย่าเพิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันไล่กินแล้วครับผม ไล่กินเราแล้วครับ พวกประกบคู่เนี่ยผม ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวยุ่งเกี่ยว กดประกดแยกยังไงอะ ผมไม่รู้อะรู้แต่ในโทรศัพท์มันมีปุ่มให้กด เออตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กอีกสักพักรวมกันเนี่ย แบ่งปันให้ผมหน่อย แบ่งปันหน่อยแบ่งปัน <laughs> อย่าแตกนะอย่าแตกนะลูกอย่า ผมไปก่อนละบ๊ายบาย โอ้ยไทยแลนด์ใหญ่กว่าเราแล้วครับตอนนี้ไทยแลนด์ เรากินนะผมเราต้องกินครับ shark shark อันดับที่เท่าไหร่ครับ shark ยังไม่ติดอันดับใช่ไหมครับ ไอปลาฉลามอะ ปลาฉลามยังไม่ติดอันดับเลยครับเพราะฉะนั้นตัวใหญ่กว่านี้คงเยอะครับ เยอะเลยครับตัวใหญ่ ลองกินประเทศอื่นนะผม มันไม่ใช่คนไทยครับ โอ้ตรงนี้แหลมๆเยอะจังเลยเสียวแตกอะ แตกอะแตกขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ถ้าตัวใหญ่ๆมันไวนะโหเจ๋งเลย อ่าล่อมาครับผมล่อมาล่อมา ล่อมาได้เอ้ยเกาหลีอีกแล้วเกาหลี เกาหลีเกาหลีโอ้ตัวใหญ่มาครับ มีโอกาสแตกครับผมตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่แตกไปแล้วครับผมอันดับที่เท่าไหร่นั่น อันดับที่เท่าไหร่นั่นน่ะเลือกจะติดนะพวกนั้นอ่าคนไทยมาเจ็ดแล้วเว้ยหมิงหมิง M I G มิงหมิงหมิง ใช่ไหม โว้ย โว้ยโว้ยโว้ย แบ่งปันรอยยิ้ม โอ้ยปลาฉลามมันไล่แล้วปลาฉลามโอ้ยโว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 ้ยสีเขียว โว้ย เอ เอ เอเอเอ นี่อันนี้อยู่นิ่งอยู่นิ่งก็กินนะผม อยู่นิ่งก็กินครับ นี่ก็กินได้เหมือนกันนะผม แต่ถ้ามันรวมตัวเข้ามานี่จะซวยนะฮะออกก่อนแล้วกัน รวมตัวเข้ามารู้สึกจะใหญ่กว่าผม แน่นอนครับ โอ้เอาตัวนั้นดีกว่า อ่า สองนั่น อ่า โอ้ อันดับที่เท่าไหร่นะ ดูตัวแรกครับผมเราเจออันดับที่หนึ่งครับผม นี่คืออันดับที่หนึ่งของเรานะฮะตัวใหญ่มาก เฮ้ยแต่ดูก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นคนไทยตอนนี้เราไม่ติดนะครับคนไทยไปแล้ว อืมอันดับที่หนึ่งไม่ค่อยใหญ่ เอ๊ะหรือว่าไม่รู้สิอาจจะคนละอาจจะอ้าวคนไทยหรืออันดับที่สี่นี่ <laughs> หรือเมื่อกี้มองไม่เห็นมองพลาดเหรอ หรือเมื่อกี้ไม่ติด คนไทยอ้าวคนไทยไปแล้วอ้าวคนไทยมาที่ห้าเฮ้ยไม่ใช่คนไทยไม่ไป คนไทยอ้าว ไทยทีมให้หนึ่งเซตอ่า ได้อันดับที่ห้า อันดับที่ห้า อย่าเพิ่งมาสิ โอ้ต้องไปหาอันดับที่สี่แล้วครับผม เพราะว่า เขาบอกจะให้หนึ่งเซต เขาก็ผมก็อาจจะตัวใหญ่ขึ้นเลยก็ได้นะ ผมให้ไม่เป็นนะถ้าผมให้เป็นก็อาจจะให้บางครั้งก็ได้ ช่างเถอะ ผมมีสี่ร้อยกว่าตัวเองนะครับ ตอนนี้ คนไทยก็อยู่อันดับที่สี่ส่วนคนไทยคนเดิมก็ไปแล้วไปแล้ว นี่ไอตัวเล็กทั้งหมดเลยเอ้ยนั่นตัวใหญ่ รู้สึกว่าจะไม่ดีนะ รู้สึกจะไม่รอดแล้วนะ เออยิงไงไม่งั้นป่านี้ผมยิงไปแล้ว ผมยิงไม่เป็น <laughs> ตัวเท่าๆกันเลย ตัวเท่าๆกันเลยแต่เราเราก็กินได้อยู่ดี แต่เราตัวใหญ่กว่านะ อันนี้เห็นได้ชัดอยู่นะ ถ้าตัวเท่ากันอย่าเพิ่งกินนะฮะมันจะมีโอกาสที่จะเสี่ยงตาย นะครับ เข้ามาเข้ามอนตัวเล็กๆเข้ามอนตัวใหญ่ๆออกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงยิงยิง จะบอกนะว่านั่นโอ้มันยิงอ่ะโอ้ยเพิ่มเหรอ มันเพิ่มให้อ่ะโอ้ยโอ้ยอย่า อย่า อย่า อย่าเอ้ยรอดครับไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว อ้าวไทยหาย เฮ้ยนั่นคนไทยนี่มีภาษาไทยอยู่ เฮ้ยเขากดมั่วแต่ก็มีภาษาไทยเพราะถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่มีภาษาไทยอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ครับผม หรือเขามีฟอนต์ไทย ช่างเถอะครับ เฮ้ยเขาแบ่งให้เราบ้างดิแบ่งให้หน่อยดิไอตัวนั้นน่ะเออ เอ้ยเอ้ยแบ่งไม่ใช่กินแบ่งไม่ใช่กิน กินเลยเราอะเว้ยแบ่งตัวนั้นมันแบ่งนี่ แบ่งจนมันไม่ใช่แล้วหรือว่าเขามาถ่ายคลิปด้วยกันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า นั่นนั่นนั่นมาเป็นเพื่อนกันไง เป็นเพื่อนกันปั๊บเขาก็แบ่งกันไปแบ่งกันมา นั่นรู้เลยรู้เลยผมรู้เลยอ่ะ ตัวนั้นเล็กตัวนั้นใหญ่ไปเรื่อยๆ ฮึม ผมไม่เคยติดอันดับเลยอยากติดบ้างนะ สิบอันดับไม่เคยสักครั้งเลย คนไทยกู้เว้ย คนไทยอยากกินไทยนะ แต่ผมจะกินมัน โอ้ย อืมหนีเลยหนีเลยหนีก็เลย หนีก็เลยหนีก็เลยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาเอ้ยแบ่งปันคนไทยแบ่งปันครับผม ขอบคุณมาก มีแบ่งปันขนาดตัวเล็กแล้วนั้นน่ะ เขายังแบ่งปันตัวใหญ่เลยครับแปลว่าเขามีน้ำใจจริงๆครับผม แบ่งปันยังไงเอ่ยผมจะได้แบ่งบ้าง อืมมาดูโทรศัพท์ด้วย เล่นไปก็ต้องดูครับผม ถือว่าเป็นคนที่เซียนมาก เล่นไปแล้วดูเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เซียนนะฮะ ถ้าได้อันดับหนึ่งด้วยเนี่ย อืมไม่รู้จะพูดยังไงอะ เงียบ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 โอ้สีเหลือง ไม่ใช่คนไทย บีบี อันนี้ดูสนามเล็ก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 เอ้ยนั่นมันตัวเดิมนี่ที่มีแบ่งแบ่งอะ เจอกันอีกแล้วโชคชะตาพามาเจอกันหรือเปล่า ถ้าตานี้ตายก็พอแล้วล่ะ เบาทีวีเลย ตาตีรับ โอ้ บอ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  come on ตัวเล็กๆ come on เข้ามาให้กินสักที ไอพวกอันดับหนึ่งมันเล่นมานานอย่างเนี่ยฮะ อืมมาให้กินสักดีๆ บาดีดับปั๊บปั๊มปั๊มปะเดเดเดน ไม่ไม่แป๊บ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  เล่นอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนั้นเริ่มเข้ามาแล้วเราก็กินมันน่ะเราจะได้ตัวใหญ่มากเลยฮะ ถ้าเรากินมันได้นะ กดเข้าไปครับผมกดเข้าไปกดเข้าไปให้ได้ครับผมกดเข้าไปนั่นแหละครับประวัติศาสตร์ครับผมประวัติศาสตร์โลกครับผมกินคนได้ โอ้ยหนีสีฟ้าก่อนเลยหนีก่อนเลย เดี๋ยวจะไปรอดไหมเนี่ยไม่เราถูกขัง ไม่ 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 อย่างนี้ทุกทีเลยอะผมอะกินคนกินคนได้ก็อย่างเงี้ย โอเคครับผม ก็ใครเจอกันก็ทักได้นะฮะผมถ้ารู้จัก อันนี้ผมไม่เขียน อาร์ วี เนาะ ก็ถ้าใครเจอนะครับผมก็ทักกันได้เลย ถ้าเจอผมในนี้นะครับผมผมชื่อ คนไทยอยากกินกันนะครับผมก็ไปดูในคลิปถ้ามีตัวเองก็คอมเมนต์ได้เลย เอ้ยมีผมอ่ะ ประมาณนั้นผม โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กด subscribe ด้วยครับแบบบาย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 ครับผม เย้เฮ้ย จุดตุ๊บจุดตุ๊บโอ้ย YouTube อากา dot io มีด้วยนะ โอเคช่างเลยครับ บ๊ายบายครับผม เย้แม่